สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกับช่อง RIFAIE EXCLUSIVE ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ก่อนกำเนิดอารยธรรม และสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนกำเนิดอารยธรรม นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าสังคมมนุษย์ในยุคแรกๆต้องพึ่งพิงธรรมชาติ และดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ใช้ชีวิตเร่ร่อนหาอาหารไปเรื่อยๆ จนกระทั่งต่อมารู้จักการผลิตอาหารและตั้งหลักแหล่งอยู่ประจำที่ เมื่อเกิดการตั้งถิ่นฐานขึ้นมา วิถีชีวิตความเป็นอยู่และกิจกรรมของมนุษย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน กล่าวคือ เมื่อมนุษย์ตั้งหลักแหล่งอยู่ประจำที่มนุษย์ก็พยายามคิดหาวิธี จะทำให้ตนเองอยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย ชุมชนมีขนาดใหญ่ขึ้น กลายเป็นหมู่บ้าน เมืองรัฐ ตามที่ราบลุ่มที่อุดมสมบูรณ์ ความพยายามของมนุษย์ในการที่จะเอาชนะธรรมชาติทำให้มนุษย์สร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆ ก้าวหน้ามาเรื่อย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์แบ่งแยกยุคสมัยพัฒนาของมนุษย์ยุคโบราณออกเป็น สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์เริ่มจับกลุ่มเป็นสังคมเล็กๆ ด้วยเหตุผลของการจับกลุ่มกันนั้นอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อาทิ การร่วมมือกันล่าสัตว์ หรือการร่วมกันเพื่อป้องกันภัย เป็นต้น กระนั้นมนุษย์ยุคนี้ก็ยังคงเร่ร่อนไปตามแหล่งหาอาหาร ขณะที่การคบหาสมาคมระหว่างกลุ่มก็ยังจำกัด นักสังคมวิทยาเรียกสังคมมนุษย์ยุคนี้ว่า มนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เริ่มตั้งแต่การปรากฏตัวเป็นครั้งแรกของมนุษย์จนถึงยุคก่อนที่จะมีการใช้ตัวอักษร สังคมในยุคนี้ถูกเรียกว่าสังคมดั้งเดิม ผู้คนในสมัยนี้จะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาร่วมกันเป็นเผ่าพันธุ์หรือชาติวงศ์เดียวกัน มีภาษาพูดและวัฒนธรรมแบบเดียวกัน มนุษย์สมัยนี้มีชีวิตแบบคนเถื่อน พึ่งพาธรรมชาติ นักโบราณคดีแบ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์ออกเป็นยุคหินและยุคโลหะ โดยยุคหินแบ่งออกได้เป็นสองยุค คือยุคหินเก่าและยุคหินใหม่ ขณะที่ยุคโลหะแบ่งออกเป็นสามยุค คือยุคทองแดง และยุคสำริด และยุคเหล็กนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ต่อว่าในยุคหินครับ จะมียุคหินเก่าและยุคหินใหม่อะไรนะครับ ค่อยติดตามครั้งต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ